สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกับข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ในชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์ สมนึกนี่สมนึก มานะนะคะ ชูใจและก็แก้วตา ได้ฝึกคิดคำนวณและเขียนคำตอบลงในบัตรดังรูปนะคะ นี่คือบัตรนะคะคำถามก็คือจากข้อมูลนี่คำถามจากข้อมูลข้อใดถูกต้องนะคะ จากข้อมูลข้างบนนี้นะคะ เรามาดูว่าข้อไหนที่ถูกต้องและใครที่คิดผิดนะคะมาดูได้เลย คุณครูขอซูมก่อนนะ เพื่อความเห็นชัดมาดูสมนึกก่อนคนแรกนะคะ สมนึกเราก็ตั้งทดเลยคุณครูจะมาทดทีละคนมาดูสมนึกคนแรกนะคะตั้งทดเลยค่ะ 7,000 เดี๋ยวเขียนทดไว้ก่อน 7,245 นะคะ บวกกับ 3,695 ก็มาลองบวกดูนะคะ นี่5บวก5เป็น10นะคะ ก็เขียน0ทดกับ1ต่อไป4บวก9เป็น13บวกกับตัวทด1ก็เป็น14นะคะ ก็เขียน4ทดกับ1ต่อไปนะคะ2บวก6เป็น8บวกกับตัวทด1ก็เป็น9นะคะ นี่วางให้ตรงตำแหน่ง ตรงนี้คอมมาก็ใส่คอมมาไว้ ต่อไป7บวก3ก็เป็น10นะคะมาดูซิว่าคำตอบที่คุณครูพาบวกนะคะสมนึกคิดถูกไหม ถูกต้องนะคะ ได้ 1940 นะคะอันนี้ถูก สมนึกทำถูกแล้ว ต่อไปนะคะ มาดูมานะมาดูมานะ มานะได้ลบนะคะ ในบัตรคำเป็นลบคุณครูขอโทษไว้ฝั่งนี้นะคะ 17,452 ตั้งลบกับ 9,877 ทุกครั้งที่นักเรียนตั้งลบนะคะ นักเรียนต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะ อย่าลืมหลักหน่วย หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน นี่หลักหมื่น ถ้าไม่มีก็นี่มันจะเว้นไว้แบบนี้นะคะ ต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะแล้วก็ลบกัน 2 มาลบหลักหน่วยก่อนนะคะ 2 ลบกับ 7 ลบไม่ได้นะคะ ก็ไปยืมตัวข้างหน้ามา ข้างหน้าเลข 5 ก็เหลือเป็น 4 ยืมมาก็เป็น 12 นะคะ ยืมมาทีละ 10 นะคะ 12 ลบออกจาก 7 นะคะ ก็ได้เป็น 5 นะคะ เขียน 5 ไว้ ต่อไปนะคะ 4 ลบออกจาก 7 ไม่ได้นะคะก็ยืมตัวข้างหน้าไปอีก นี่มายืมตัวข้างหน้าจาก 4 ตรงนี้ก็เลยเหลือ 3 ยืมมาก็เป็น 10 ก็เป็น 14 นะคะ 14 ลบออกจาก 7 นะคะก็เหลือ 7 นะคะ ต่อไปนะคะ 3 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 3 นะคะจาก 4 เหลือ 3 3 ลบออกจาก 8 ไม่ได้ยืมตัวข้างหน้าไปอีกนะคะ นี่มายืมตัวข้างหน้าตรงนี้จาก 7 ตรงนี้ก็เลยเหลือ 6 นะคะยืมมาก็เป็น 13ขอเขียน แบบนี้ดีกว่าอันนี้เป็น 13 13 ลบออกจาก 8 นะคะก็เหลือ 5 นะคะก็เขียนไว้ นี่ผ่านคอมมาใส่คอมมาไว้ต่อไปนะคะ รวบเป็น 16 เลยนะคะ16 เพราะหลักนี้ไม่มีเนาะ16 ลบออกจาก 9 นะคะก็เป็น 7 นะคะ นี่จะเห็นว่าข้อนี้เป็นการยืมแบบซับซ้อนมากยืมตลอดเลยนะคะแล้วก็จะได้เป็น 7,575 ซึ่งมานะคิด ถูกต้องนะคะนี่มานะคิดถูก เนาะต่อไปนะคะมาดู คนอื่นมาดูชูใจกับแก้วตา มาดูชูใจกับแก้วตา ชูใจคุณครูขอโทษฝั่งนี้นะคะ ชูใจได้435คูณกับ7นะคะ คูณกับ7ตั้งคูณแบบนี้นะคะ เรื่องนี้ทดสอบนักเรียนทั้งบวกลบคูณหารเลยนะคะ ถ้าใครทำข้อนี้ได้แปลว่าผ่านการบวกลบคูณหารแน่นอน นะมาคูณดูซิ7คูณกับ5เป็น15 7คูณกับ5เป็น35นะคะเขียน5ทด3ต่อไป7คูณกับ3เป็น21 21บวกกับตัวทด3ก็เป็น24นะคะเขียน4ทด2ต่อไป7คูณกับ4เป็น28นะคะบวกกับตัวทด2ก็เป็น30นะคะก็เลยได้เป็น 3,045 นะคะชูใจก็คิดถูกอีกนะคะ ข้อนี้เนาะ ชูใจคิดถูกต่อไปนะคะมาดูแก้วตาคิดหน่อย ทีนี้มาดูคนสุดท้ายคือแก้วตาแก้วตาได้บัตรที่เป็นการหาร มาดูแก้วตา นะคะตั้งหารเลย ตั้งหารเลยนะคะนี่เป็นเครื่องหมายหารยาว คือ 3,000 นี่คือตัวตั้งอยู่ในตรงนี้ ตัวหารอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ8คูณอะไรเป็น3มีไหมคะไม่มีก็เลื่อนมาเป็น8คูณอะไรเป็น34ถ้าไม่มีก็หาตัวที่ใกล้เคียงและก็ไม่เกิน34นะคะแล้วก็ท่องแม่สูตรคูณเลย8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32นะคะ8 5 40นะคะ40เกินนะคะก็ได้8 4ก็เขียน4ไว้8 4เป็น32นี่ขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็ลบนะคะ34ลบ32ก็เหลือ2นี่เขียนไว้ ต่อไปนะคะเราก็ดึง4ตัวนี้ลงมา ดึงลงมา8คูณอะไรเป็น24คะก็8 3นะเขียน4เหมือนเพื่อนดีกว่า8 3เป็น24ขีดเส้นใต้1เส้นลบกันเหลือ24ลบ24ก็เป็น0และสุดท้ายดึงตัวเลข0ลงมา นี่ และสุดท้ายก็ดึงเลข0ลงมานะคะ นี่8คูณอะไรเป็น0คะก็8คูณ0นะคะเป็น0 8 0เป็น0นะคะใส่2หลักแบบนี้ก็ได้ก็ลบกันเหลือ0ดังนั้นคำตอบก็คือ430นี่นะคะดังนั้นแก้วตาคิด ผิดนะคะต้องตอบ430เขาถามว่าใครคิดถูกแล้วก็ตอบว่าสมนึกมานะและชูใจนะคะแล้วก็มาดูช้อย นี่ ว่าตรงกับข้อใดนะคะ จะเห็นว่า ช้อยข้อ4นะคะบอกว่าสมนึก มานะ และชูใจคิดคำตอบถูก นะคะแก้วตาคิดคำตอบผิดนะคะดังนั้นเราก็เลือกตอบข้อที่4ได้เลย นี่ เลือกตอบข้อที่4ได้เลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่6นะคะนี่ ก็ทำในลักษณะแบบนี้นักเรียนก็ทดไปดูนะคะ โอเคต่อไปนะคะมาดูข้อที่7ได้เลยค่ะ ข้อที่7นะคะป้าใหญ่ซื้อขนมไปทำบุญนะคะดังนี้ ก็มี ขนมใส่ไส้ห่อละ5บาทนี่ห่อหนึ่ง5บาทนี่5บาท และก็มี ขนมกล้วยห่อละ3บาทนี่3บาท3บาทในรูปก็เป็น6บาทส่วนขนม ใส่ไส้ห่อละ5ใช่ไหมในรูปก็เป็น10บาท นะคะแต่ว่าป้าใหญ่เนี่ยซื้อขนมใส่ไส้125ห่อ ขนมกล้วย80ห่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ แล้วเขาถามว่าจากข้อมูลข้อใดแสดงวิธีหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ เราก็มาดูนะคะวิธีการหาคำตอบข้อนี้ นะคะ ห่อหนึ่งเนี่ย5บาทมาดูก่อนขนมใส่ไส้ห่อหนึ่ง5บาทดังนั้นถ้าสมมุติว่า5ห่อ วิธีการก็คือเอา ห่อหนึ่ง5บาทนะคะนี่แต่ถ้าสมมุติว่าใส่ไส้125ห่อก็จะได้เป็น125คูณกับ5นี่1ห่อ5บาทถ้า125ห่อก็คือเท่านี้บาทแต่ทีนี้ และ ป้าใหญ่เนี่ยไปซื้อขนมกล้วยด้วยก็บวกเข้าไปนะคะขนมกล้วยห่อละ3บาทนะคะ ห่อหนึ่ง3บาทกี่ห่อคะ80ห่อนี่ทั้งหมดก็เอา80คูณกับ3นะคะ นี่คือการ แสดงวิธีการหาคำตอบที่ป้าใหญ่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะก็จะเห็นว่าตรงกับข้อที่2นะคะดังนั้นข้อนี้เราก็เลือกตอบข้อที่2ได้เลยนะคะสำหรับข้อที่7เนาะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่8ได้เลยค่ะ ข้อที่8นะคะ ข้อที่8ร้านขายของเล่นแห่งหนึ่งนะคะติดราคาสินค้าไว้ดังนี้ ก็จะมี รถยนต์ของเล่น เครื่องบินของเล่นและตุ๊กตานะคะก็จะเห็นว่ารถยนต์ของเล่นเนี่ยคันละ215บาทคันเดียวนะ215บาท ส่วนเครื่องบินของเล่น ลำละ450บาทลำเดียวเนี่ย450บาท และตุ๊กตาเนี่ย ตัวละ375บาทนะคะก็คือ1ตัว375บาท ทีนี้คำถามก็คือจากข้อมูลคือข้างบนนะคะถ้าแม่มีเงิน 1,200 บาท แม่สามารถซื้อของเล่นให้ลูกได้ตามข้อใด เงินจึงจะหมดพอดี แม่มีเงิน 1,200 บาท จะซื้อของเล่นได้เท่าไหร่ถึงจะพอดีก็คือ จ่ายไปเลย 1,200 พอดีไม่เหลือเศษเลยนะคะ แล้วก็มาเช็คทีละข้อ ข้อที่1รถยนต์ของเล่น2คันตุ๊กตา2ตัว ก็มาเช็คดู รถยนต์ของเล่น2คัน คันหนึ่งเนี่ย215 บาท ถ้า2คันก็คือเอา2คูณกับ215นะ แล้วก็ตุ๊กตา2ตัวนะคะ1ตัวเนี่ย375ถ้า2ตัวก็คือคูณ2เข้าไปนะคะ375หรือทุกคนไม่จะใช้วิธีการคูณก็ได้อาจจะเป็นการบวก อย่างเช่น รถยนต์ของเล่น2คัน คันหนึ่งเนี่ย215 2คันก็เอา215บวกกับ215นะคะแบบนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับพวกเรานะคะเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้ หรืออย่างนี้ก็ได้หรือ คิดเป็น215บวก215อันนี้ก็คือรถยนต์ของเล่นและก็ตุ๊กตาก็2ตัวก็375บวกกับ375นะคะแล้วก็หาคำตอบมาจะเห็นว่าคำตอบเหมือนกันเลยนะคะ คุณครูขอใช้วิธีการคูณนะคะ ทด215คูณ2 2 5เป็น10เขียน0ทด1 2 1เป็น2บวกกับตัวทด1ก็เป็น3 2 2เป็น4ก็ได้เป็น430บวกกับ375คูณ2 2 5เป็น10เขียน0ทด1 2 7เป็น14บวกกับตัวทด1ก็เป็น15เขียน5ทด1 2คูณ3เป็น6บวกกับตัวทด1ก็เป็น7ก็ได้เป็น750ทีนี้ก็ลองบวกกันก็จะได้เป็น หลักหน่วยได้0หลัก10ได้8หลักร้อยบวกกันได้11นะคะไม่พอดีดังนั้นข้อ1ผิด นะต่อไปนะคะมาดูช้อยข้อที่2รถยนต์ของเล่น2คัน นี่รถยนต์ของเล่น2คัน เหมือนกับช้อยข้อที่1เลยเราหามาแล้วว่ารถยนต์ของเล่น2คันเนี่ยได้430เราก็เขียนไว้เลย430บวกกับ เครื่องบินของเล่น1ลำ นี่ เครื่องบินของเล่น1ลำเครื่องบินของเล่น1ลำเนี่ยก็คือ450แล้วก็บวกกับ450ก็บวกดูก็ได้เป็น880นะคะ อันนี้บาทเนาะ นี่ก็บาท ดังนั้นข้อที่2ก็ผิด นะคะต่อไปนะคะมาดูช้อยข้อที่3ช้อยข้อที่3เครื่องบินของเล่น1ลำ เครื่องบินของเล่น1ลำก็คือ450เขียนไว้เลย บวกกับตุ๊กตา2ตัว นี่ตุ๊กตา2ตัว ตัวหนึ่งเนี่ย 375ถ้า2ตัวเราก็ทดเลย ก็คือ บวกกันเลยก็ได้นี่ แบบนี้ ไม่ต้องใช้วิธีการคูณ คุณครูจะสาธิต2วิธีเลยนะคะบวกกัน5บวก5เป็น10เขียน0ทด1 7บวก7เป็นกับ14บวกกับตัวทด1ก็เป็น15ทด1 3บวก3เป็น6บวกกับตัวทด1ก็เป็น7ก็ได้เป็น750ก็มาลองบวกกันดูนะคะ ก็จะได้เป็น0หลักหน่วยหลัก10ก็5บวก5เป็น10เขียน0ทด1 7บวก4เป็น11เป็น12พอดี นะคะ ก็จะได้แล้วว่าถ้าซื้อเครื่องบินของเล่น1ลำกับตุ๊กตา2ตัวเนี่ยจะหมดเงิน 1,200 บาทพอดีดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อที่3ได้เลยค่ะนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่9ได้เลยค่ะ ข้อที่9นะคะร้านขายเสื้อผ้าติดราคาไว้ดังนี้ นี่ มีเสื้อกับมีกางเกงนะคะเสื้อก็คือราคา199บาทน่าจะ1ตัว199เนาะ กางเกงขาสั้นนะคะราคา250บาท นะคะแม่มีเงิน 5,000 บาท ต้องการซื้อเสื้อ10ตัวกางเกง5ตัวเพื่อให้หลาน คำถามก็คือเนี่ยจากข้อมูลแม่จะเหลือเงินกี่บาทนะคะ วิธีการคิดนะคะ ถ้าเราลองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาเราจะได้ยังไง มาดูนะ มีเงิน 5,000 นี่ แม่มีเงิน 5,000 ตั้งไว้เลย ต้องการไปซื้อแปลว่าต้องไปจ่ายเงินเนาะไปจ่ายเงินก็ลบออกไป ไปซื้ออะไรบ้างมาดูนะซื้อเสื้อ10ตัว ซื้อเสื้อ10ตัวเราวงเล็บไว้เลย10ตัว1ตัวเนี่ย199แปลว่า10ก็ต้องคูณ10เข้าไปแบบนี้ นี่คือซื้อเสื้อ และไม่พอนะคะ ไปซื้อเสื้ออีกไปซื้อกางเกงต่ออีก5ตัวก็ไปลบอีกลบออกอีกนะคะ5ตัว250ตัวหนึ่งเนี่ย250บาทถ้า5ตัวก็คูณ5เข้าไป แบบนี้ ก็จะได้เป็นเหลือเงิน นี่ ดูนะคะ เราก็มาดูตรงนี้ก่อน10คูณกับ199นะคะเขียน 5,000 ไว้ ลบกับ10คูณกับ199ก็เป็น199แล้วก็เติม0นั่นก็คือ 1,990 นี่คือราคาที่ไปซื้อเสื้อ นี่ เสื้ออันนี้เสื้อเขียนไม่ให้ ส่วนนี้กางเกงนะ นี่กางเกงแล้วก็ลบไปด้วยกางเกงอีกกางเกง250คูณกับ5หรือ5คูณกับ250เวลาเราคูณการคูณเอาตัวที่มากกว่าตั้ง คูณด้วย5แบบนี้5คูณ0เป็น0 5คูณ5เป็น25เขียน5ทด2 5คูณ2เป็น10บวกกับตัวทด2ก็เป็น12ดังนั้นซื้อกางเกงหมดเงิน 1,250 บาท นะคะเราก็ลองตั้งลบกันดูนะ 5,000 เราก็ลบไปทีละตัวก็ได้เอา 5,000 มาลบกับ 1,990 ก็ได้ บางคนอาจจะไม่ทำเหมือนครูนะอาจจะเอาราคาของเสื้อกับกางเกงที่ซื้อนำมารวมกันก่อน แล้วค่อยเอาไปลบออกจาก 5,000 นะคะขึ้นอยู่กับความถนัดใครมันนะคะคิดได้หลายแบบนะคะ คณิตศาสตร์ ก็ 5,000 ตั้ง ลบก่อน 1,990 0 ลบ 0 เป็น 0 นะคะ0 ลบ 9 ตรงนี้ไม่ได้ยืมไปข้างหน้าไม่มีให้ยืมก็ยืมไปข้างหน้าอีกตรงนี้จาก 5 เหลือ 4 ตรงนี้ยืมมาเป็น 10 ตรงนี้เป็น 9 10 ลบออกจาก 9 เหลือ 1 9 ลบ 9 เหลือ 0 4 ลบออก 1 เหลือ 3ตรงนี้ นะคะลบกันเหลือเป็น 3,010 บาทลบกับไปลบต่อ 1,250 นะคะก็ทดเลย 3,010 บาทลบออกจาก 1,250 0 ลบ 0 เป็น 0 นี่ 1 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืมตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าไม่มีก็ไปยืมข้างหน้าอีกจาก 3 ตรงนี้เหลือ 2 อันนี้ 9 ส่วนนี้มี 1 อยู่แล้วก็เป็น 11 11 ลบออกจาก 5 นะคะก็ได้เป็น 6 9 ลบออก 2 ก็ได้เป็น 7 และก็ 2 ลบ 1 ก็ได้เป็น 1 ดังนั้นก็จะเท่ากับ 1,760 บาท นี่นะคะ นี่คือเงิน ที่แม่จะเหลือนะคะจากการซื้อเสื้อและกางเกง นี่นะคะ ต่อดังนั้นเราก็มาดูซิว่าช้อยตรงกับข้อไหนก็ตรงกับข้อที่ 1 นะคะดังนั้นเราก็ตอบข้อที่ 1 ได้เลย นี่ สำหรับข้อ 9 นะคะต่อไปนะคะมาดูข้อที่ 10 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 10 พี่และน้องช่วยกันออมเงินเพื่อซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ราคา 1,840 บาทนะคะนี่คือน่าจะเป็นน้องและนี่ก็น่าจะเป็นพี่นะคะจะไปซื้อของขวัญให้แม่ก็คือนี่กระเป๋าดูไว้ก็คือ 1,840 บาทนะคะ ใต้ภาพเขาบอกว่าน้องออมเงินเนี่ยวันละ 20 บาทจำนวน 40 วัน พี่ออมเงินได้มากกว่าน้อง 250 บาทนะคะคำถามคือจากข้อมูลพี่และน้องรวมเงินออมซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ได้หรือไม่ตามข้อใด ก็จะมีได้กับไม่ได้นะคะแล้วก็เหลือเงินขาดเงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาดู ขอซูมตรงนี้นะ อันดับแรกเราก็มาดูเงินออมของแต่ละคนก่อนนะคะมาดูก่อนคนแรกก็คือน้องเขียนน้อง น้อง ออมเงิน ได้ วันละ20บาท20วันก็คือคูณเข้าไป20คูณ40ก็ได้เป็น2คูณกับ4วิธีการคูณลัดเลยนะคะ2คูณ4เป็น8แล้วมี0 2ตัวก็เติมไปอย่างนี้นะคะ โอเคไหมง่ายๆต่อไปเขาบอกว่าพี่ออมเงินได้มากกว่าน้อง250บาท ครูขอเขียนไว้นะคะพี่ ออมเงิน ได้มากกว่าน้อง250บาท ก็ต่อไปพี่นะคะพี่ออมเงิน ได้เท่าไหร่ เขาบอกว่าพี่ออมเงินได้มากกว่าน้องเนี่ย250บาทน้องมี800มากกว่า250ก็บวกเข้าไป นะคะก็800บวกกับ250ก็ได้เป็น 1,000 กับอีก50บาท นี่นะคะ เราได้น้องและก็ได้พี่แล้ว มีได้น้องกับพี่เนาะ ทีนี้ เราก็มาดูว่าเงินทั้งสองคนเนี่ยรวมกันจะพอซื้อของขวัญให้แม่ไหม รวมเงิน รวมเงิน ก็เอา800บวกกับ 1,050 บาท ก็จะเท่ากับ 1,850 บาท นะคะแต่ว่าราคากระเป๋าเนี่ย 1,840 ดังนั้นพอนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็บอกว่าได้หรือไม่นี่จะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ได้หรือไม่ก็ได้นะคะได้ซื้อได้ ซื้อได้และก็เหลือด้วยซ้ำเหลือเงิน ค่ากระเป๋าเนี่ย 1,840 ส่วนมีเงินเนี่ย 1,850 ก็มาตั้งลบกันก็เหลือ10 บาท นะคะเราก็มาดูซิว่ามันตรงกับช้อยข้อไหนนะคะ นี่ก็จะเห็นว่ามันตรงกับช้อยข้อที่1นะคะนี่ตรงกับช้อยข้อที่1ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อ1ได้เลยค่ะ นี่ช้อยข้อนี้ได้เลย นะคะ สำหรับข้อที่10เนาะตอบข้อที่1ดังนี้นะคะ